พอเป็น
แต่หาตัว
อืม บ่เป็นหยังแม่ไปโลดมื้ออื่นก็พ้อกันอีก ขอบคุณนะคะ หาม ขอบคุณแม่กาโม่ค่ะ10,000คะแนน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
รัอดูแม่วิกเตอร์
บสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีเจอกันรอบ หัวค่ำหัวค่ำ นะครับ ดู นั่งดู น้องอุ๋งอิงไลฟ์สดนะครับวันนี้ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาขาตั้งก่อน ใส่ขาตั้งแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ มาใหม่อะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นข้างหลังไหมครับ เป็นกับข้าวมื้อเย็นวันนี้ครับ เป็นผัดปลาชูชีเอ้ยปลาชูชีเออใช่ซื้อที่เซเว่นนะครับ กินง่ายๆแบบ ไม่เรื่องมากครับ ข้าวกล่องเซเว่นอีซี่โกครับ วันนี้ก็ เห็นทางวัดโจว่าพรุ่งนี้ จะมีการบวงสรวง หนังขอบฝันของน้องอุ๋งอิงนะครับ โดย ทำบวงสรวงเสร็จแล้วก็ทำการถ่ายทำเลยก็22 23 24 25 26นู่นนะครับ 3-4 วัน เพราะช่วงนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขา ให้มีคิวงานว่างอยู่ครับ เขาก็เลย ทำการถ่ายหนังซะเลย หนังเรื่องนี้หนังเรื่องหอบฝันนะครับ เป็น หนังที่ถ่ายใน ฉายในกองกลุ่มปิดนะครับ คือ ต้องเสียเงินเข้าไปดูในกลุ่มปิดของวัดโจนะครับ ซึ่งเขาจะมีแจกแจงรายละเอียดว่า จะเสียเงินเท่าไหร่ ช่องทางดูยังไงก็คอยติดตามจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดีครับหนึ่งผู้ชมสวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คของผมหน่อยใน YouTube นะครับ ว่ามันเป็นยังไง ฮัลโหล test 1 2 3 ฮัลโหล test 1 2 3โอเคครับ เสียงชัด โอเคครับ ฮัลโหล test 1 2 3ก็ทักทายกันได้นะครับ พิมพ์มาครับ สวัสดีครับหนึ่งผู้ชมครับ สวัสดีครับ ถ้าเข้ามาใหม่ก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับ อยากให้ถึง 1,000 เร็วๆ ฝากช่องหน่อย ช่วงนี้ข่าววงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะเป็นเรื่องของ หนังของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ซึ่งเป็นหนังเรื่องหอบฝัน ซึ่งจะทำการเปิดบวงสรวง ในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการถ่ายทำเลย โดยนักแสดงก็เป็น สมาชิกในวงสาวน้อยครับ ทั้งสองวงนะครับ จะมีการมาเป็น นักแสดงร่วม ในหนังเรื่องหอบฝันนี่นะครับ ซึ่งหนังเรื่องหอบฝันเนี้ยเขา จะฉายในกลุ่มปิด180 190กว่าบาทนี่มั้งครับในกลุ่มปิด ก็ยังไงฝากพ่อพ่อแม่แม่เขาติดตามทางช่องของ บอสโจ หรือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะมีการบวงสรวงหนังเรื่องหอบฝัน นะครับ พรุ่งนี้น่าจะมีไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับสองท่านที่เข้ามาชม ถ้ายังฝากกดติดตามช่องให้หน่อยครับ วันนี้กำลัง พูดคุยเรื่องหนังหอบฝันของสาวน้อยครับ ก็ ยังไงฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามพรุ่งนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เขามีบวงสรวงแล้วก็ บวงสรวงเสร็จแล้วก็มี จะเริ่มถ่ายทำในวันรุ่งขึ้นเลยก็วันที่ 22นี่แหละครับ ถึง 26เนี่ย เพราะช่วงนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขา คิวการแสดงว่างอยู่ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตาม หนังด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้น ผมยังรู้ไม่ค่อยเยอะก็ไงก็ติดตามทางวงแล้วกันว่าเขา จะฉายยังไง ยังไง สวัสดีครับอีกหนึ่งผู้ชมที่เข้ามานะครับ ทักทายกันได้นะครับ สอบถามหน่อยครับว่าเสียงชัดไหมครับช่วยพิมพ์ให้หน่อยครับถ้าชัดก็พิมพ์1มาก็ได้ครับ ครับฝากกดติดตามช่องแอดรอนแรมด้วยนะครับ กินข้าวกันบ้างยังวันนี้ผมกินไปเรียบร้อยแล้วข้างหลังผม ผัดปลาชูชีครับ ผัดปลาชูชีซื้อที่เซเว่นเอาครับอีซี่โก น่าจะ49 บาท กินง่ายๆอยู่ง่ายครับเจอมีคนเดียวก็เลย กินง่ายอยู่ง่าย วันนี้ก็ จะมีคนไลฟ์สดอยู่2คนคือตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ก็ มีน้องอุ๋งอิงอยู่นะครับ1คน และพ่อกรรชัย ผมยังเข้าไปดูอยู่ว่าตอนนี้แกขึ้นไลฟ์สด ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น เดี๋ยวผมกดเข้าไปดู ฝากกดติดตามพ่อกรรชัยลำเพลิน Official เลยนะครับ แต่ผมเข้าไปดูก่อนไลฟ์สดแกขึ้นยังไม่ขึ้นครับแต่วันนี้แกนัดไว้กับ FC ว่า จะทำการไลฟ์สด6 โมง นี่ก็6 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกทีนึง ยังไม่มี เห็นพ่อกรรชัยบอกว่า จะมีน้องใหม่มาไลฟ์สดด้วยครับ2คน <coughs> น้องใหม่กับ พ่อกรรชัยแล้วก็เห็นข่าวแว่วๆมานะครับก็ มีน้องใหม่ ได้เล่นด้วย แล้วก็ เห็นข่าวแว่วๆมาว่าน้องใหม่จะไปขึ้นวงสองนะ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับโดยวัดโจสั่งให้ไปร้องกลอนลำอะไรสักอย่างนึงครับ ก็น้องก็มีความสามารถด้านนี้ พอโจเห็นก็เลยจะให้ขึ้นไปร้องกลอนลำหรือกลอนเต้ยละก็เต้ยอะไรสักอย่างนึงนะครับที่ผมเคยดูครั้งหนึ่งที่เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว น้องเขาก็มีเป่าแคนแล้วก็น้องใหม่ก็ร้องเป็นเพลง ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก แบบนั้นเขาเรียกอะไรพอดีผม เป็นคนภาคกลางก็เลยไม่รู้ถึง เพลงว่าที่เขาเป่าแคนนี่เพลงอะไรขอโทษด้วยนะครับ ส่วนมากหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นคนในวงเล่นจะส่วนใหญ่ โดยมีน้องอุ๋งเป็นตัวนำในเรื่อง วันนี้เห็นพ่อโจก็ เปิดตัว ดาราเด็กที่จะมาแสดงเป็นตอนอุ๋งอิง วัยเด็กนะครับได้มาแล้ว1คนครับ อายุ10 ขวบครับ ก็ประมาณนั้นส่วนรายละเอียดก็คอยตามดูว่าน้องคนนั้นเขาจะชื่ออะไรมาจากไหน อยู่จังหวัดอะไร นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู น้องอุ๋งอิงไลฟ์สดแป๊บนึงครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปดู น้องอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดแป๊บนึงนะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ อยู่ที่ไหนกันสองท่านนี้ครับ สวัสดีนะครับ
มีบ้าน
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ผมก็ได้ลงคลิปสั้น วันนี้ไปตลาดมาก็มีประมาณสัก ตอนเช้าก็ถ่ายเกี่ยวกับต้นไม้ ดอกไม้ ประมาณสัก3คลิป และช่วงก่อนเที่ยงก็ไปตลาดถ่ายคลิป ซื้อ บะหมี่เกี๊ยวแห้งลงไปอีก1คลิปนะครับ ฝาก FC ที่เห็นอยู่2ท่านเนี่ยครับ เข้าไปกดดูกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ผมน่าจะลงไปสัก5คลิปสั้น เป็นคลิปสั้นนะครับ ไม่ได้คลิปยาว ครับ กดคุยกดทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทดลองก่อน ว่าระบบมันใช้ได้ไหม เดี๋ยวสักพักนึงครับ เดี๋ยวผมส่งหัวใจไปสัก3ดวง โอเคขึ้นแล้วครับ
ยังไม่ได้ดูค่ะ
ครับ สองท่านนี้มาจากไหนกันบ้างครับ ทักทายได้นะครับ อยากจะรู้ ว่าภาพเสียงชัดไหม ถ้าชัดไงก็พิมพ์ทักทายกันได้นะครับ
เอาค่ะ
สักครู่นึงครับ น้องอูอิง สวัสดีครับ 3ผู้ชมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอตอนหัวค่ำหัวค่ำหน่อยหลังจากกินข้าวเสร็จข้างหลังเห็นไหมครับ
สายเนียนเดินตา
ข้าวอีซี่โก ก็ประมาณนั้นครับ กินง่ายอยู่ง่าย อ้าว ไม่เป็นไรครับ ก็โอเค เดี๋ยวดูก่อนครับ พ่อกรรชัยเขาไลฟ์สดยัง ยังไม่ได้ไลฟ์สดก็โอเคครับ เดี๋ยวคอยดูติดตามกันแล้วกันครับวันนี้ แต่ตอนนี้น้องอุ๋งอิงไลฟ์สดอยู่ ก็คนก็เยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมก็ไปดูอีกรอบ ไลฟ์สดอยู่ที่ช่องพ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้มีคนดู 2,476 คนครับ ครับ ส่วนช่องผมก็ ไม่เป็นไรครับ ไลฟ์สด มีสัก3คนก็ชื่นใจแล้วครับ สวัสดีทั้ง3ท่านนะครับ ทักทายกันได้ครับ แต่วันนี้ ผมว่ามันเงียบเหงานะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีชาวบ้าน แม่ค้าอะไรก็บ่นว่า เงินหายาก หายากจริงๆ ครับทักทายกันได้นะครับอยู่ที่ไหนกัน ส่วนช่องผมก็ สวัสดีครับ ยุติสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งท่าน แอด ยิติ ครับ ยิยูไออีติ สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนกันบ้างครับภาพชัดไหม ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวนะครับตอนนี้ศรีราชาก็ เริ่มอากาศเย็นแล้วครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าสัก20กว่า23ไม่รู้ว่า สามท่านนี้เขาอยู่ที่ไหนกันบ้างครับอากาศเป็นไงครับที่บ้านท่านก็แจ้งมาบ้างก็ได้นะครับ ส่วนศรีราชานี่ ก็ เริ่มเย็น แล้วครับนี่ก็เข้าเดือน11แล้ว เข้าเดือน11แล้วมันก็ ใกล้ปีใหม่ด้วย คนก็เก็บเงินเตรียมตัวจะกลับบ้าน ส่วนวันนี้ มีแสดง ของวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินอยู่ที่ปลวกแดงนะครับ เดี๋ยวร้านอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับ มินิคอน บ้านฉัน อะไรเนี่ยครับเดี๋ยว บ้านฉัน น่าจะเป็นบ้านฉันอะไรสักอยู่น้อง อยู่ที่ระยองปลวกแดงนะครับเขามี มินิคอนเสิร์ต ของสองวงคือวงสาวน้อยกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่น้องหญิงไม่ได้ไปครับ ก็มีแต่ คนในวงก็ไปกันหลายคนอยู่เหมือนกัน มีพี่ออฟสุรศักดิ์ก็ไปวันนี้ด้วยครับ แกกลับมาจากเมืองนอกก็มาขึ้นเวที วันนี้เลยที่ปลวกแดงครับ ปลวกแดง ระยอง อ้าวแบตจะหมด แบตจะหมด เดี๋ยวผมขอเสียบสายหน่อยครับ แบตจะหมดแบตจะหมด แล้วผมจะกลับหัวได้ไหมโทษทีนะครับ จับไม่ได้ จับไม่ได้ โทษทีครับ สักครู่นะครับ เกิดความผิดพลาดทางเทคนิค นิดหน่อย งั้นผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีแบตหมดนะครับ พอดีสายชาร์จมีปัญหานิดหน่อย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ